สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ระนองแล้วนะคะ กับพี่เฟิร์นและพี่เอก <laughs> นี่กำลังกินอาหารเช้ากันอยู่ จริงๆกินเสร็จไปแล้วแหละ
ราคาทัวร์ไหม
เฮ้ยแต่อาหารเช้าคือแบบดีเนาะ เมื่อกี้แอบไปถ่ายมาแล้วว่าแบบมันมีพวกแบบมีนี่ไข่ตุ๋นเคย
ทัวร์ค่ะ
เคย
เอออร่อยเป็นไข่ตุ๋นแล้วก็ใส่เคยเป็นกะปิเป็นเหนียง
ไปไหนผัดไทย
อ่ากะปิ
ผัดไข่ แล้วก็ขนมมีอันนี้ขนมอะไรนะชื่ออะไรนะพี่เอก
ขนมเอ่อ
ขนมขี้มัน
ขนมขี้มันที่เป็นก้อนสีน้ำตาล
ก็คือเปียกปูนมะพร้าว
เฮ้ยแต่มันอร่อยมาก มันเป็นแบบเปียกปูนที่เป็นแบบหอมมะพร้าวสดเออแล้วมะพร้าวมันเป็นมะพร้าวอะไรนะคั่ว
แล้วก็โรยมะพร้าว อืม มะพร้าวคั่ว
คั่วให้มันเป็นก้อนดำๆเล็กๆอันนั้นอะคือแบบอร่อยมากฟ้าพักที่
โรยข้างบน
ฟาร์มเฮาส์
โรงแรมฟาร์มเฮาส์นะคะ ในระนองในตัวเมืองเลย เดี๋ยวจะแบบพยายามถ่ายบรรยากาศโรงแรมมาให้ดูโรงแรมโอเคนะคะ คืนละประมาณพันหนึ่งแล้วก็รวมอาหารเช้าอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวตอนนี้คือกำลังรอรถมารับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเกาะไปเที่ยวกันต่อเลย โอเค
ไป
They coping, so he guess that you just no one. Another soul is broken. It's always kinda funny how you find out how they coping. So he asked me how I'm coping, and I asked him if he noticed. I said, listen, boy, I'm focused. I said.
การจะไปดำน้ำเนี่ยมันต้องมีปัจจัยที่สำคัญหลาย ๆ อย่าง เช่น แดดดี แสงส่องไปถึงข้างล่าง แล้วเราก็จะเห็นวิวข้างล่างด้วย แล้วก็เป็นข้างแรมใช่ไหมพี่เอก
ใช่ครับ
น้ำมันจะลงนะคะเอ่อไม่ลึกมากแล้วก็จะเห็นอ่าถูก
น้ำจะรอไม่ไม่ลึกมาก แต่ว่าจะเห็นได้ง่าย
แล้วก็คนต้องไม่เยอะด้วย กับอีกอย่างสุขภาพต้องพร้อม ถ้าเกิดแบบเป็นคนเมาเรือนี่ก็เออรู้กันอยู่แหละ แต่ว่าไอ้สองอย่างแรกหรือว่าเรื่องแดดหรืออากาศอะไรเงี้ยก็สำคัญมาก
เป็นไปได้ยาก
ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดเนี่ยเรารู้พวกเนี้ยไปเกาะไหนก็สวยไปที่ไหนก็สวยเพราะฟ้าเคยไปเกาะเต่าแล้วก็ไม่ได้เช็คสภาพอากาศไปก่อน
อ่า ไปที่ไหนก็สวย
ฝนตกพังมาก แต่ก็แบบเออมันไปแล้วอ่ะ คือจะไม่ดำก็ไม่ได้นึกออกใช่ปะ
แล้วทีนี้เราก็จะต้องมากางปฏิทินดูกันว่าเอ๊ะฉันจะไปเที่ยววันไหนนะ
เอ อ ใช่คือต้องเช็ค
อันนี้คือโชคดีมากนะ
ใช่ไม่ได้เช็คอะไรมาเนาะเออ
ไม่ได้เช็คอะไรมาเลยคือมาแบบสุ่มๆเออ
ทุกอย่างเป็นใจ
แล้วเรามาหลังวันสงกรานต์พอดีเขาบอกว่าคนตอนสงกรานต์คือมีแต่ปาตีนค่ะ
อ่า
<laughs> คือไม่ได้แบบ
สองร้อยก็สองสามร้อย
สองสามร้อยคน
แต่อันนี้ยี่สิบกว่าคน
อัน ยี่สิบกว่าคนไม่แต่ว่าหมายถึงว่าทั้งวันสองสามร้อยอ่ะคือ
เออ
อ่า
รอบเราเนี่ยยี่สิบกว่าคนแล้วก็มีแค่สามรอบวันเนี้ยคือไม่ถึงร้อยคนนะเอาว่าง่าย
อ่าน้ำก็จะใสเนาะ
ๆ คือน้ำก็จะใสถูก
ไม่ขุ่น
ดีใจ สวยอ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆ อันนี้คือแบบท่าเรือเขตแดนนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องแลกบัตรประชาชนนะคะทำจดหมายเอกสารพอดีว่ามากับทัวร์เขาก็จัดการเรื่องเอกสารให้นะคะ แล้วเราก็แลกเออเหมือนใบใบผ่านทางแบบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยก็จะข้ามแดนไป
I said, me I drink wine and ginger. And want me for wine, but I think I'm gonna play that. Me I drink wine and ginger. And want me for wine, but I think I'm gonna play that. And my the rum and all the sorrow. And my the joy and sorrow. I guess I'm not care about tomorrow. I guess I'm not care about tomorrow. Me I drink wine and ginger. And want me for wine, but I think I'm gonna play That in my drink, pine and ginger. And want me for wine, but I think I'm gonna play that. In my the rum and not the sorrow. Guess I'm drink away my sorrow. I guess I'm not care about tomorrow. I guess I'm not care about tomorrow.
She have the pine with the ginger. Spliff like time, girl, I get injured. Miss White wine, never you linger. Move quick like Jackie Chan Ninja. When
ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะเกือกม้านะคะ สภาพแบบพะรุงพะรังมากพูดเลย มีกล้อง และกระเป๋ากล้อง และกระเป๋ากล้องเปียกมาก คนอื่นเขาไปกินข้าวกันหมดแล้วดีอ่ะทรายนิ่มมาก
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
เกาะตาฟุกค่ะ
โอเค
เจนจริงๆมาถ้ามาก็จะมีแบบคนไทยคนพม่าอะไรเงี้ย ก็จะแบบก็จะงงๆภาษานิดนึงมีฝรั่งนิดหน่อย
นี่ค่ะ เชิญไปตรงนี้ค่ะ
อะไรคะ
พอยอ่ะหันมาโอ้
ชอบทรายมาก นี่เขาชิลมากอ่ะ
นี่สินะที่หมายว่าเขาว่าชิล
นี่เขาเรียกว่าพักผ่อนที่แท้จริงนะคะ <laughs> สวยกลับมาอยู่บนรถ เออ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ถ่ายไว้ว่าหลังจากที่ดำน้ำเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปไหนทำอะไรกันเนอะเสร็จแล้วเราก็กินข้าวเนอะไม่มีอะไร เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นบรรยากาศแบบ
กินข้าวฝั่งพม่า
เออ กินข้าวฝั่งพม่าดูพระอาทิตย์ตกงามเหลือหลาย
อืม
เดี๋ยวเอาภาพมาให้ดู
เจอนกเงือก
ก็แบบดี แล้ววันนี้ก็ไปเดินป่า เอ่อชายเลนสั้นๆ
อ่าชายเลนอืม
เออ เก็บภาพมานิดหน่อย มีไกด์เป็นลิงนำทางอะไรอย่างงี้น่ารักน่ารัก
อืม
อันนี้ก็พอสมบูรณ์อ่ะพอได้
แต่มันก็สั้น และจริงๆมันก็นั่งเรือได้ไปชมแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย แต่ว่า
หมูกรอบหม้อแก๊ส
หมู่เกาะมันเสียตังค์ห้าร้อยบาทก็เลยแบบเออไม่เดินเดินละกันแล้วก็กลับอะไรเงี้ย แล้วก็ไปดูนู่นดูนี่ซึ่งแบบวันนี้ค่อนข้างจะเฟลนะ เพราะว่าเหมือนแบบมันอากาศมันร้อนด้วย แล้วมันก็แบบบางอันก็ปิดอะไรเงี้ย
สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่คิดเนี่ยแหละ
เออแล้วก็สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่คิดมันไม่ใช่จริงๆทุกคน
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงไปหาอะไรกินกรุบกริบความพีคอีกอย่างหนึ่งของวันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งไปเจอร้านกาแฟที่แบบฮะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ทำไมฉันไม่เคยมาแล้วซึ่งวันนี้เป็นวันที่กลับแล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปคุยกับคุณพี่เจ้าของร้านพี่เล็กพี่เล็กเออพี่ไม่ลุงไม่ลุง
เล็ก อ่า อ่ะพี่แล้วกันฮิปสเตอร์ตัวจริง
พี่เล็ก เออฮิปสเตอร์ตัวจริงมากแกคือทำกาแฟแบบมอคค่าเขาเรียกว่ามอคค่าปะ
มอคค่าพอต
ใช่หมอข้าว พอร์ต
moka pot ก็คือเป็นกาแฟที่เป็นเครื่องต้มแล้วก็เป็นกระป๋องแก๊สเล็กๆคือแบบพกไปทำที่ไหนก็ได้ลงนั้นอะแต่กาแฟคือมัน
อ่า
work มากตรงที่เขาคั่วเองเลือกเองทุกเม็ด
กาแฟระนองด้วยนะ
ต้มเอง
เออก็
ไม่ใช่กาแฟนอก
ใช่ไม่ใช่กาแฟนอกไม่ใช่กาแฟนอง
กาแฟไทยเนี่ยแหละ
ใช่คือเขาบอกเลยว่ามันอร่อยมากที่สุดละร้านก็ดีฮิปสเตอร์ของจริงอ่ะคือเขาดูทำมานานอ่ะปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดเรื่องที่เที่ยวบนบกที่เราทำพลาดกันไปมานะคะ
อืม
<laughs> อย่างแกรนด์แคนยอนหรืออะไรเงี้ยคือสรุปแล้วมันเป็นความ Amazing ที่แบบมันอยู่บนเขาแต่มันมีบ่อน้ำตรงนั้นคือแบบ
ขึ้นมาได้ยังไงอ่า
น้ำมันผุดขึ้นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งแบบพอรู้แล้วเราก็แบบโอเคเราผิดเองที่เราไม่หาข้อมูลหรือแบบเราไม่เจอพี่เขาก่อนนะ แล้วเจ๋งเนาะเขาเลี้ยงนกเนี่ยคือฮิปสเตอร์ของจริง
เออเออ
นกกรงหัวจุก
อะพูดเลย
อืม
ทุกทุกคนสมบัติที่เขาที่ฮิปสเตอร์มีคือเขามี
เออ จริงโหพี่
ปั่นจักรยานอะ
อืม
จริง
ถ้าเห็นจักรยานเขาแล้วก็แบบโอ้โห
โอ้จริงจักรยานเยอะมากแล้วห้องบ้านคือแบบใช่ค่ะอ่ะนี่เดี๋ยวลงไปเดินตลาดกันยังไงก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า บายโอ้ยฉันดำมาก